ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆเนาะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวชม บ้านของน้องชายเนาะ กับน้องสะใภ้นะครับ อ่าก็เลยเห็นต้นไม้สวยๆงามๆนะครับ อ่าเห็นพันไม้เยอะแยะหลายอย่างสวยๆงามๆก็เลยถือโอกาสตรงนี้ได้ถ่ายทำคลิป นะครับเพื่อมาแบ่งปันเพื่อนๆหรือพี่ๆน้องๆท่านใดชื่นชอบนะครับ ในพันไม้ ส่วนค่านิยมตอนนี้กำลังนิยมกันก็คือ บอนด่างนะครับ ที่บ้านนี้เขาก็มีหลากหลายอย่าง นะครับมีหลากหลายสี อ่าส่วนจะชื่ออะไรบ้างท่านใดที่ เป็น เซียนในเรื่องนี้ นะครับก็อาจจะรู้จักชื่อ แต่สำหรับผมจำชื่อได้ไม่หมดนะครับเพราะว่า เยอะพอสมควรเพราะนั้นก็เลยถือโอกาส อ่า ถ่ายภาพทำคลิปแล้วกันเนาะแบ่งปันเพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ หรือถ้าท่านใดเพื่อนคนไหนชื่นชอบ อยากจะได้ไปเลี้ยงดูหรืออยากได้ไปปลูก นะครับก็ อ่าติดต่อพูดคุยกันได้นะครับ อ่า เยอะเลยครับหลายอย่างเนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้รู้สึกว่าจะชุ่มฉ่ำพอสมควร เพราะฉะนั้นการที่ว่า จะเพาะเลี้ยงก็ทำให้เกิดความเจริญงอกงามพอสมควรเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะครับ อ่าพาเดินดูรอบๆนะครับ อ่าถึงความสวยงาม นะครับเขาก็ได้จัดตั้งเอาวางไว้ อ่าพอดีลมแรงนะครับฝนกำลังจะตกเนาะ อ่า ครับผม หลายอย่างนะครับมากมายหลายอย่างหลายชนิด ในชุดของบอนสีนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ หรือพูดคุยกันได้นะครับ อ่าผมมีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวหรือเดินทางไป ตามสถานที่ต่างๆ ถ้าเห็นอะไรสวยๆงามๆนะครับจะถือโอกาส ถ่ายทำเพื่อให้ท่านได้ชมกันเนาะ อ่ามาลงแบ่งปันกันชมแล้วกัน นะครับ บอนสีมีหลายชนิดหลายอย่างนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ สวยงามมากครับอ่า นะครับ ใบเล็กใบใหญ่ นะครับ อ่าสำหรับท่านที่ชอบต้นไม้ท่านที่เลี้ยงต้นไม้อยู่ ชมรมคนรักต้นไม้ก็ เข้ามาชมเข้ามาดู นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อ่า พูดคุยกันได้นะครับหรือคอมเมนต์กันเข้ามาได้ เนาะแล้วก็มีพืชพันธุ์หลายอย่างนะครับที่ปลูกไว้รอบบ้านเนาะ อ่าผมก็เลยถือโอกาสถ่ายทำคลิปมาให้ท่านได้ชมกัน นะครับ อันนี้เป็นชุดของสับปะรดนะครับ สับปะรดสีหลากสีนะครับ อ่า สวยงามครับสวยงาม เนาะสวยงาม อ่า หากท่านใดชื่นชอบก็อย่าลืมครับกดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจ ให้กับผมนะครับผู้ที่ ทำคลิปลงมาจะได้มีกำลังใจในการ ทำคลิปแล้วก็ขอบใจเพื่อนๆนะครับที่กดติดตามมาไว้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คนแล้วนะครับ อ่า หนึ่งพันสามร้อย คนแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อันนี้ ก็ถือเป็นพืชพันธุ์ไม้ด่างชนิดหนึ่ง นะครับใบสวยงาม นะครับ หายากครับหาชมยากเนาะ หลายอย่างหลายชนิด ปลูกไว้ ครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาชมแล้วถูกอกถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ